แอฟทักษอรน้ำตาไหลกลางวงสื่อ เปิดใจความสัมพันธ์นนกุล พร้อมเผยโหมดดาร์กสุดเซอร์ไพรส์ในหนังสั้น บรรยากาศภายในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Dr.JiLL Advanced Cream ที่จัดขึ้นที่ชั้น สิบเก้า อาคารเกสรทาวเวอร์ กลายเป็นเวทีเปิดใจที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อสองนักแสดงคนดังอย่างแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ควงคู่กันออกมาในลุคสุดสง่างามท่ามกลางแสงแฟลชจากสื่อมวลชนและเสียงเชียร์ของแฟนคลับ ที่ตามมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาในงานนี้ ไม่ใช่แค่การปรากฏตัวในฐานะพรีเซนเตอร์คู่ หากแต่เป็นความรู้สึกจริงและคำพูดที่เต็มไปด้วยอารมณ์จากทั้งสองคน โดยเฉพาะแอฟที่ถึงกับน้ำตาไหลกลางวงสื่อ ขณะพูดถึงความรักและกำแพงในใจที่เธอกำลังค่อยๆเปิดออกเมื่อผู้สื่อข่าวตั้งคำถามเกี่ยวกับ backdrop ในงานที่ดูละม้ายคล้ายฉากในงานแต่งงาน ก็ทำให้เกิดเสียงฮือฮาในห้องทันที โดยแอฟถึงกับหันไปมองฉากหลังแล้วตอบกลับด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติว่า เพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อ รู้แล้ว นั้นก็เก็บเอาไว้เลย เดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะจากคนในงานได้เป็นอย่างดี พร้อมท่าทีขี้เล่นจากนนกุลที่แทรกขึ้นมาทันควันว่านี่ถึงบอกว่าต่อหน้าคนเยอะๆ ผมสู้พี่เขาไม่ได้เลย บ่งบอกถึงเคมีและความสนิทสนม ที่มากกว่าคำว่าพี่น้องอย่างที่เคยถูกนิยามมาในอดีต เมื่อถามถึงความรู้สึกต่อเสียงเชียร์ที่อยากเห็นทั้งคู่มีงานวิวาห์จริงๆ นนกุลตอบด้วยรอยยิ้มว่า เร่เข้ามาเลยครับ จริงๆเราดีใจอยู่แล้วที่ทุกคน support เราสองคน อย่างที่บอกเลยถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอน ขณะที่แอฟได้ใช้โอกาสนี้พูดอย่างจริงจังถึงความสัมพันธ์ในอีกระดับหนึ่งว่า เธอและนนกุลเคยมีการพูดคุยกันถึง deadline หรือเส้นตายของความสัมพันธ์ ไม่ใช่ในแง่ที่ต้องจบลงด้วยการแต่งงานเท่านั้น แต่เพื่อให้ทั้งสองคนมีเป้าหมายในการเดินทางไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่คบกันไปเรื่อยๆแบบไม่มีทิศทางแอฟอยากทำความเข้าใจว่าที่เรากำหนดเวลากันไว้ หมายถึงว่าเราจะได้ข้อสรุปว่าเราจะไปต่อหรือยังไง ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไป แอฟพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่แฝงความอ่อนโยน เราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบในทางอื่นก็ได้แอฟรู้สึกว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้ว เลยไม่อยากไปเรื่อยๆ เราคุยกันได้ไหมว่ามันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหน จะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไร เราก็มีเดดไลน์ไว้เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ของเรา ด้านนนกุลก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือทิศทางบวกจากทั้งสองครอบครัว ซึ่งเป็นสัญญาที่ดีมากสำหรับความรักที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างมั่นคง มันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกไปในแง่บวก ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของมุมมองในบางเรื่อง ที่ผมอาจจะยังไม่สะดวกตอบในตอนนี้ นนกุลกล่าวด้วยความสุภาพ แต่จุดไคลแม็กซ์ที่เรียกน้ำตาและเสียงตบมือจากสื่อมวลชนได้อย่างแท้จริง คือช่วงที่แอฟกล่าวขอบคุณแฟนคลับด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมหยาดน้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ เธอบอกว่า แอฟซาบซึ้งใจมากจริงๆ ยิ่งเราอยู่ในวงการนี้มา แอฟขอบคุณกับทุกๆความเข้าใจ และความหวังดีที่ทุกคนมีให้ แอฟก็อยู่ตรงนี้มานาน มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆ เราเหมือนโตมากับทุกคน และทุกคนก็ให้พลังงานและกำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอด เลยรู้สึกขอบคุณมากๆ นนกุลจึงเสริมด้วยความจริงใจว่า ตลอดเวลาที่เขาเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ เขารับรู้ได้ถึงการสนับสนุนจากสื่อและแฟนๆ อย่างชัดเจน และมันไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ แต่เป็นความรู้สึกจริงจากคนรอบตัวที่มีต่อแอฟ เวลาพี่เขาร้องไห้แบบนี้ มันไม่ใช่เพราะเรื่องลบๆ พี่เขาเก็บเก่งมาก แต่พอเป็นเรื่องบวกๆ พี่เขาจะแสดงออกมาเลย คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจจากนนกุล ทำให้ทุกคนในงานสัมภาษณ์สัมผัสได้ถึงสายสัมพันธ์ที่มากกว่าแค่คำว่าคู่จิ้น ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อบทสนทนาเปลี่ยนไปสู่โปรเจกต์หนังสั้น ที่กลายเป็นกระแสไวรัลบนโซเชียล เขาแอฟกล้าสลัดภาพลักษณ์เรียบร้อยแบบเจ้าหญิงของวงการ และแสดงบทบาทภรรยาระเบิดอารมณ์ในซีนดราม่าหนัก จนถึงขั้นพูดคำหยาบแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน งานนี้ถึงกับมีคนบอกว่า เป็นบุญหูมาก ที่ได้ยินแอฟในโหมดนี้ นนกุลเล่าที่มาว่า หนังสั้นนี้เกิดจากความคิดเล่นๆ ตอนอยู่ด้วยกันสองคน เขาถามพี่แอฟว่า ถ้าผมจะลองกำกับดู พี่จะเล่นให้ผมไหม และที่เขาก็ตอบกลับว่าเอาสิ ด้วยความจริงจัง ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะดึงศักยภาพของแอฟออกมาได้ถึงทีนี้ ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะหยาบอะไรมากหรอก มันก็กลับได้ แต่พี่เขาบอกว่าน่าสนุกดี อยากลอง เลยตามที่ทุกคนเห็นครับ นนกุลเผย ด้านแอฟเองก็เล่าว่า เธอตัดสินใจเล่นบทนี้ไม่ใช่เพราะอยากเอาใจใคร แต่เพราะรักในงานแสดงจริงๆ ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราก็จะได้รับบทในประมาณหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายแง่มุมที่เราอยากทำในจังหวะที่เรายังมีโอกาสอยู่ เธอย้ำว่าความยากไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ถ้อยคำหยาบ แต่เป็นความซับซ้อนของบทที่ต้องแสดงอารมณ์หลายระดับในซีนเดียว และยังต้องถ่ายแบบลองเทค ที่ไม่มีการตัดต่อระหว่างซีน ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับนักแสดงทุกคน แม้จะมีเสียงแซวจากแฟนๆที่ขอให้เธอว่าหนูหน่อย หรือพูดคำหยาบสดๆให้ฟัง แต่แอฟก็ยังคงรักษาเส้นบางๆ ระหว่างการแสดงและตัวตนของเธอไว้อย่างมั่นคง พร้อมเสียงหัวเราะน่ารักตามสไตล์เธอที่ตอบกลับว่า พอนอกบทแล้วเราก็คิดไม่ได้ไง ทั้งหมดนี้คือความกล้า ความจริงใจและความรักในงานศิลปะของผู้หญิงชื่อแอฟทักษอร ที่วันนี้ไม่ใช่แค่ดารา แต่คือแรงบันดาลใจในการกล้าที่จะเป็นตัวเองในทุกมิติของชีวิต